เปรี้ยง มีรอยแตกแบนๆในสวรรค์และบนท้องฟ้า ท้องฟ้าแห่งความฝันกำลังจะถูกทำลายด้วยดาบของเฟิ่งเซียว บังเกร แต่แตกจริงๆด้วย วังบนสวรรค์ เทพเจ้าทางเหนือ เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไง ท้องฟ้าแห่งความฝันข้างใต้ถูกทำลายแล้วงั้นเหรอ และข้ายังสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของเทพจักรพรรดิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เมื่อหลายร้อยปีก่อนเทพจักรพรรดิไม่ได้ กลิ่นอายของเขาปรากฏในโลกมายาของข้าโดยไม่มีเหตุผลได้ยังไง ไม่ได้ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ข้าต้องรู้ให้ได้ ข้าจะลงไปตรวจสอบที่โลกมนุษย์ เปรี้ย แตกแล้ว โลกมายาถูกพวกเขาทำลายจริงๆด้วย พลังปีศาจเจ็ดส่วนของข้าไม่สูญเปล่า สองคนนั้นทำสำเร็จแล้ว ดีจริงๆ พวกเจ้าไม่ทำให้ข้าผิดหวัง งั้นข้าก็จะไม่ทำให้พวกเจ้าผิดหวังเช่นกัน <laughs> รอให้พวกเจ้าเก็บยาวิเศษ และข้าทำลายผนึกออกมาก่อน ข้าจะกลืนกินพวกเจ้าทั้งสองอย่างแน่นอน และพวกเจ้าจะได้รู้ว่าข้าอยู่ด้วยกัน9 วัน 9 คืน ส่วนพวกมดอ่อนแอทั้งสองที่ติดอยู่ก่อนหน้านี้ ก็ไม่สนใจพวกนางแล้ว พวกนั้นไม่มีคุณสมบัติให้ข้ากลืนกิน ฟิว ทำไมพวกเราถึงเดินกลับมาอีกแล้ว นี่มันสถานที่บ้าอะไรกัน ทั้งหมดความผิดของเจ้านางคนบ้านนอก ถ้าข้าไม่ได้พบตัวซวยอย่างเจ้า ข้าคงไม่ติดอยู่ที่นี่ เดิมทีข้าควรจะได้อยู่กับห้องคุณชาย หนึ่งโง่ รวยข้าทำภารกิจเสร็จก่อนเถอะ ข้าจัดการนางด้วยตัวข้าเอง ตอนนี้ต้องออกไปให้ได้ก่อน เดินมาสุดทางแล้ว ค่ายกลเนี่ยมีพลังอ่อนที่สุด เริ่มลงมือจากตรงนี้ ลองดูว่าจะสามารถทำลายมันได้ไหม ค่ายกลนี้สามารถปิดล้อมเราไว้ได้นาน มันจะต้องแข็งแกร่งมาก ไม่รู้ว่าคาถานี้ของข้าจะได้ผลหรือเปล่า เฮ้ข้าพูดกับเจ้าอยู่นะ เจ้าหูหนวกหรือไง เจ้านี่ เราจะออกไปได้ ข้าจะให้คุณชายจัดการครอบครัวของเจ้าทั้งหมดเลย เพลีย อะไร กลืด นี่มันทางออก <laughs> ข้ารู้ว่าสอนคอยดูแลข้าอยู่เหนือคนนี้ โชคร้ายกลับกลายเป็นดี เอ๊ะ ถึงยังไงในอนาคต ข้าก็ต้องไปดองเฮาจะมาติดอยู่ที่นี่ได้ยังไง <laughs> หนึ่งโง่ดูแลอะไรล่ะ เห็นได้ชัดว่าเป็นคาถาของข้าต่างหากที่ทำลายค่ายกลนะ เฮ้ยหนึ่งบ้านนอกเห็นหรือยัง ถ้าไม่มีข้าเจ้าคงจะอยู่ที่นี่ตลอดไปแล้วล่ะ <laughs> คุณชายอยู่ไหนข้ามาหาท่านแล้ว ก่อนหน้านี้ข้าจะจริงๆว่าคนโง่เช่นนี้จะสามารถจัดการกับหยุนเมี่ยนได้ตาบอดจริงๆ จะว่าไปแล้วคาถาของข้าทำลายค่ายกลเนี่ยตรงพลังได้ในคราวเดียว ฝีมือของข้าพัฒนาขึ้นโดยไม่รู้ตัวอีกแล้ว ฟุบ นี่มันในถ้ำเหรอ เฟิงเซียวพวกเราออกมาแล้ว เฟิงเซียวจะไม่เป็นไรใช่ไหม ข้าไม่เป็นไร ข้ารู้สึกอ่อนแรงนิดหน่อย แต่ไม่เป็นไร แล้วเมียนเอ๋อละแผลของเจ้า ไม่ต้องห่วงข้า แผลของข้าใกล้จะหายสนิทแล้ว หลังจากออกมาจากโลกมายาข้าก็มีพลัง พลังอะไรเหรอ แย่แล้วข้าหลุดปากอีกแล้ว เฟิงเซียวข้าหมายถึงข้ามีเทพคอยคุ้มครองนะ ดังนั้นอาการบาดเจ็บก็จะดีขึ้นในไม่ช้าพูดแบบนี้แล้วมันสมเหตุสมผลนะ <laughs> เอาล่ะที่จริงแล้วมันไม่สมเหตุสมผลเลยสักนิด อยู่ในนั้นเจ้าสละชีวิตเพื่อช่วยข้าถ้าข้ายังโกหกเจ้าอีกก็เกินไปแล้ว แต่ ถ้าบอกความจริงกับเจ้าข้าก็ห่วงว่า ช่างเถอะไม่สนแล้วข้าจะลองตามหัวใจของตัวเองสักครั้ง เฟิงเซียวข้าจะบอกความจริงกับเจ้าที่จริงแล้วข้าเป็นเทพนะ เฟิงเซียวเจ้า เมียนเอ๋อเจ้าไม่ต้องพูดอะไรแล้ว เฟิงเซียวเจ้าอยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับข้ามากไม่ใช่เหรอ ข้าอยากให้เจ้าเปิดเผยต่อกันอย่างจริงใจแต่ข้าไม่อยากเห็นเจ้าลำบากใจและยุ่งเหยิงมากกว่านะ เอาเลย ไปกันเถอะ อย่าลืมจุดประสงค์ของเรา พวกเราไปหายาวิญญาณนั่นกันก่อนเถอะ ทำไมจู่ๆเฟิงเซียวถึงไม่อยากรู้แล้ว ก่อนหน้านี้เขามักใช้ทุกโอกาสเค้นความจริงจากข้าเสมอ หยุนไม่เป็นเทพจริงๆเหรอ เหมือนกับเงาเทพที่ปรากฏขึ้นด้านหลังข้าในโลกมายา ไม่นึกว่าบนโลกนี้จะมีเทพอยู่จริงๆและเมื่อมีเทพอยู่จริงๆ ข้าก็เข้าใจแล้วว่าทำไมหยุนเมี่ยนถึงซ่อนตัวตนเอาไว้ เทพกับมนุษย์นั้นแตกต่างกัน หากมนุษย์รู้ว่านางเป็นเทพ เกรงว่าจะส่งผลเสียต่อนาง เฟิงเซียวคงไม่ได้คาดเดาอะไรจากการที่เงาเทพจักรพรรดิปรากฏขึ้นในโลกมายาหรอกนะ เฟิงเซียวเจ้าจำสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกมายาได้ไหม เกิดอะไรขึ้นเหรอ ข้าจำได้ว่าแค่เจ้าบาดเจ็บ และข้าก็ร้อนใจมากจากนั้นก็เลือนลาง ข้าทำอะไรไปเหรอ เมียนเอ๋อเจ้ารับผลกระทบจากข้าไม่ได้ยกโทษให้ข้าด้วย ข้าคงต้องโขกเจ้าไปก่อน เจ้าจำไม่ได้จริงๆเหรอ เจ้าลองคิดดูอีกทีสิ เจ้าใช้พัดไร้รำของข้าทำอะไร ข้าจำได้ว่าดาบของข้าหัก ข้าก็เลยเอาพัดไร้รำของเจ้าฟาดไปที่ฐานถวันสองสามคนจนกระเด็นออกไปใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ เออ ถือว่าใช่ เจ้าไม่ได้ฟาดฐานถวันแค่สองสามคนนะ เจ้าทำลายโลกมายาจนแตกเลย น่าจะเหมือนกับตอนที่อยู่ป่าเฟิ่งลิน หลังจากที่เทพจักรพรรดิปรากฏตัว เฟิ่งเซียวก็จำอะไรไม่ได้เลย จะว่าไปแล้วทำไมเฟิ่งเซียวถึงมีเงาของเทพจักรพรรดิ และทำไมฐานสวรรค์ในโลกมายาถึงก้มหัวให้ล่ะ คิดอะไรอยู่ กลัวข้าจะไม่คืนพัดได้รับให้เจ้าเหรอ มันไม่เลวเลย แต่ไม่เหมาะกับข้านะ มันน่าจะเหมาะกับเจ้าที่เป็นเจ้าของที่สุดเลย ข้ายังเป็นเจ้าของมันอยู่อีกเหรอ เวลาข้าได้รำอยู่ในมือของข้านะ มันไม่สามารถระเบิดพลังทำลายโลกมายาได้ ข้าคิดว่าข้าไม่คู่ควรกับมันแล้ว เจ้าบ่นพึมพำอะไรแน่ ไม่มีอะไรพวกเราหายาวิญญาณกันต่อเถอะ นี่มัน ยาวิญญาณหยุนชาน นี่น่าจะเป็นของจริงแล้วใช่ไหม ตอนนี้เรามาจากโลกมายาแล้ว นี่จะต้องเป็นยาวิญญาณของจริงแน่นอน เฟิงเซียวเราก็อยู่ที่นี่ก็จะไปเก็บ เมียนเอ๋อให้กลับไป เฟิงเซียวเจ้าไม่ต้องห่วง เมื่อออกมาจากโลกมายาเขาก็กลับไปเป็นหยุนมี่คนเก่าแล้ว ไม่ว่าอย่างไงเจ้าก็ต้องระวังให้ดี ข้าจะระวัง ฝึก ทำไมย่าวิญญาณหยุนจ้านถึงดูเหมือนเติบโตในใจกลางของค่ายกลล่ะ และแค่คนนี้ยังส่งกลิ่นอายทั้งของเทพและปีศาจนี่มันเรื่องอะไรกันแน่ ข้าจำที่นักเล่าเรื่องในโรงน้ำชาบอกได้ตำนานเล่าว่ามีเทพได้ปราบปรามปีศาจงูดำไว้ที่ภูเขาหยุนชาย คงไม่ใช่เรื่องจริงหรอกใช่ไหม เมียนเอ๋อมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ไม่มีอะไร เฟิงเซียวจะไม่ต้องเข้ามานะข้าจะเก็บเจ้าวิญญาณเดี๋ยวนี้เลย ตอนนี้ข้าได้พลังกลับคืนมาแล้วถึงจะมีปีศาจอะไรอยู่ก็ทำอะไรข้าไม่ได้ ฟุบ ไม่คิดมากแล้วแก้ววิญญาณหยุนซานอยู่ตรงหน้าการรักษาโรคของเฟิงเซียวเป็นสิ่งสำคัญ ฟุบ สำเร็จแล้วข้าต้องรีบเอาให้เฟิงเซียวกิน เมียนเอ๋อ เฟิงเซียววิญญาณเนี้ยถูกเด็ดออกมาแล้วส่วนสำคัญจะไหลออกมาอย่างรวดเร็วเจ้าต้องรีบกินเข้าไป เมียนเอ๋อขอบคุณนะที่เจ้าลำบากเพื่อข้า ระหว่างเราไม่จำเป็นต้องพูดขอบคุณเจ้ารีบกินสิ พวกเจ้าควรจะขอบคุณข้าต่างหาก นั่นมันชายชราที่นำทางเรามาที่นี่ แต่ชราปรากฏตัวขึ้นในเวลานี้แสดงว่ามีปัญหาจริงๆ ข้าใช้สมองมากไปเพื่อพวกเจ้าได้เก็บเจ้าวิญญาณหยุนจานนี้ ทั้งยังนำทางให้พวกเจ้าทั้งช่วยพวกเจ้าข้ามแม่น้ำและยังช่วยแยกพวกตัวถ่วงออกจากพวกเจ้า พวกเจ้าไม่คิดว่าควรจะขอบคุณข้าเลย เราจะช่วยพวกเราข้ามทางช้างเผือกในโลกมายาเป็นฝีมือของเขา เรือลำนั้นเต็มไปด้วยพลังปีศาจหรือชายชราคนนี้จะเป็น เจ้าเป็นใครกันแน่นะ ข้าไม่ใช่มนุษย์มนุษย์ควรจะเป็นแค่อาหารของข้าเท่านั้น ตูม ลืมตาดูใบหน้าที่แท้จริงของข้าซะ มันคือกลิ่นอายของปีศาจงูดำแต่นั่นเป็นเรื่องจริงที่แท้ค่ายกลเมื่อครู่นี้ก็มีไว้เพื่อปราบปีศาจงูดำ ไม่แปลกใจที่ข้ารู้สึกได้ถึงพลังเทพและปีศาจ และยาวิญญาณหยุนซานก็เป็นดวงตาของค่ายกลจุดประสงค์ของตาเฒ่าผู้นี้ไม่อสูรงูดำนี้คือการนำทางเราไปเพื่อถอนหญ้าวิญญาณและทำลายค่ายกล ในที่สุด ก็ทำลายออกมา ปัง วันที่ข้าได้ออกมาเพราะหญ้าวิญญาณถูกดึงออก ในที่สุดก็มาถึงแล้ว ผ่านมาหลายร้อยปีในที่สุดข้าก็ได้กลับมายังโลกมนุษย์แล้ว ในที่สุดข้าเข้าใจแล้วว่าทำไมภูเขาหยุนซานถึงมีท้องฟ้าแห่งความฝันที่เต็มไปด้วยทางใต้ มันมีไว้เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้คนมาดึงหญ้าวิญญาณหยุนซานและปลดปล่อยพลังปีศาจงูดำ โลกนี้อยู่เหนือความคาดหมายของข้า ไม่ใช่มีแค่เทพ แต่ยังมีปีศาจด้วย พวกเจ้าทั้งสองนะ ข้าช่วยพวกเจ้าดึงหญ้าวิญญาณออกมา พวกเจ้าก็ควรสำนึกในบุญคุณของข้านะ ข้าไม่ต้องการสิ่งอื่นใด อุทิศร่างกายข้าเสียเถอะ เมียนเอ๋อระวัง ข้าเอง ตู อะไร ทำไมข้าถึงรู้สึกกลิ่นอายอันน่ารังเกียจและแสงสีทองเหมือนกับไอ้สารเลวในตอนนั้น เฟิงเซียวเจ้าไปกินหญ้าวิญญาณซะ เมียนเอ๋อเจ้าจะเสียงไม่ได้ เจ้าลืมแล้วเหรอ ข้าเปลี่ยนกลับมาเป็นหยุนเมี่ยนคนเดิมแล้ว เขาแค่ปีศาจงูดำจิ๊บจอย ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าเลยสักนิด ได้ งั้นก็จะกินข้าวนิ่มของเจ้าสักครั้ง เอ๊ะ ข้าวนิ่มอะไร เพิ่งจะพูดบ้าอะไรอีกแล้ว เจ้าเป็นใคร เกี่ยวข้องอะไรกับไอ้สารเลวที่ผนึกเข้าไว้ในตอนนั้น เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้หรอก เจ้ารู้แค่ว่ากำลังจะลงเอยแบบเดียวกันกับตอนนั้นก็พอ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ผู้ที่ผนึกปีศาจงูดำตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าของท้องฟ้าแห่งความฝัน เทพเจ้าทางเหนือ ข้าเผลอทำแผนของเขาพัง ต้องแก้ไขกลับคืน เจ้ายังคิดจะผนึกข้าอีกเหรอ <laughs> ข้าจะกินเจ้าก่อน คิดจะกินข้าหยุนเมี่ยนน่ะเหรอ ไม่กลัวฟันหักใช่ไหม ลำแสงเงาดาบ